Yeah, what's going on?
ทีเด็ดท้องถิ่นมาแล้วนะ เริ่มกันเลย การแข่งขันว่ายน้ำที่คนว่ายน้ำไม่เป็นก็เข้าร่วมการแข่งขันได้ อ้าว แล้วมันจะเรียกว่าการแข่งขันว่ายน้ำได้อย่างไรล่ะ งั้นเราไปดูกันเลยกับบรรยากาศการแข่งขันว่ายน้ำการกุศลรอบอ่าวพัทยาเพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนและสนับสนุนสุขภาพของเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่พัทยาด้วย งานนี้ก็จัดโดยหน่วยงานโรตารี่จอมเทียนพัทยา มีเด็กๆเข้าร่วมการแข่งขันมากมายเลย มีชาวต่างชาติเข้าร่วมแข่งขันด้วย ที่บอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นก็แข่งได้เนี่ย ก็เพราะว่าแค่เดินในน้ำให้ได้ก็โอเคแล้ว น้องบางคนเนี่ยผู้ใหญ่อุ้มแล้วทำท่าว่ายน้ำชัดๆ งานนี้ใครถึงก่อนก็ชนะรับเหรียญไปครับ ไม่ต้องคิดมากงานการกุศลครับ
Yeah, what's going on?
ต่อมาเรามาดูการแข่งขันของ The Gang ในการแข่งขัน เอ ซี เอส Rally Party โดยมีบุคลากรในโรงเรียนอัสสัมชัญเข้าร่วมการแข่งขัน งานนี้เขาแข่งขันเป็นแบบแก๊งนะครับ มีแก๊งอะไรบ้างลองมาดูกัน
เต็ม ผมถึงบอกว่าจริงๆวันนี้รางวัลไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่อยากแบ่ง
นี่ครับ แก๊งหมวกเหลือง แก๊งหมวกฟาง แก๊งแถบแดงลายขวาง แก๊งมินนี่เมาส์ แก๊งชุดลำลอง เออ แก๊งนี้นัดกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย วันหลังนัดกันก่อนนะ จะแต่งชุดอะไรเนี่ย
Yeah, what's going on?
ประจำที่เข้ารถ
มาดูบรรยากาศการแข่งขันกีฬาภายในมหาวิทยาลัยบูรพากันบ้าง โดยเราจะพาไปดูลีลาการเล่นเก้าอี้ดนตรี กติกาก็ง่ายๆแค่นั่งบนเก้าอี้ก่อนเพลงจบ ใครไม่มีเก้าอี้นั่งก็ออกจากการแข่งขันไปครับ ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยพยายามจับจองเก้าอี้ คนแข่งขันก็เต้น คนอยู่ข้างนอกก็เชียร์ก็เต้น ใครที่นึกถึงบรรยากาศแบบนี้ลองจับกลุ่มกันดู ก็สนุกดีนะครับ ส่วนใครหาที่นั่งได้ไม่เรียกว่าโกงนะครับ แล้วแต่เทคนิค มาดูทางด้านของโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขของทีมศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี กันบ้าง ปกติก็จะเห็นโค้ชแดงทำหน้าที่เป็นโค้ชในสนาม ลองมาดูการทำหน้าที่เป็นผู้เล่นกันบ้าง โดยเล่นให้กับทีมรวมเพื่อน ห้าสิบสาม ชุดสีดำ มาดูลีลาการยิงลูกจุดโทษกันเลย โอ้ย เด็ดขาดมากครับ เห็นว่าเล่นได้อย่างนี้น่าจะลงเล่นให้ทีมศรีราชาบ้าง แต่ปัญหามันติดอยู่ที่ว่าติดสัญญากับเกาหลีไว้ เลยไม่สามารถลงเล่นให้ทีมศรีราชาได้ ไม่งั้นได้เห็นโค้ช and player แล้ว อันนี้ผมคิดเองนะครับ
Yeah, what's going on?
มาปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วยภาพชุดสุดสวยของนักฟุตบอล ทีมชลบุรี เอฟ ซี กับผู้สนับสนุนเสื้อกีฬารายใหม่ ซึ่งแต่ละภาพเนี่ยต้องบอกว่านักเตะของชลบุรี เอฟ ซี โพสท่าถ่ายรูปแบบเท่ๆกันทุกคนเลยนะครับ ลองไปดูกันครับ
ชลบุรี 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 เราคือใครชลบุรี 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 ใครคือแชมป์ชลบุรี ใครคือแชมป์ชลบุรี ใครคือแชมป์ชลบุรีนั่นแหละ สิบแม่น้ำหมื่นภูเขาจะข้ามไป ต่อให้ไกลจะเดินไปพร้อมๆกัน สู่จุดหมายด้วยความฝันที่ยึดมั่น ต้องฝ่าฟันบุกบันไปพร้อมเพรียงกัน
สนใจดูทีเด็ดท้องถิ่นย้อนหลังได้ทาง เฟซบุ๊ก กีฬารอบสัปดาห์ พี ที วี ของศรีราชานะจ๊ะ